ค่ะเราจะมอบ เวทีนี้ให้กับพิธีกรกลางอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพื่อที่จะแนะนำ
แนะนำสาขาอีกสามสาขาวิชานะคะ
นะคะ ค่ะซึ่งยังไม่หมดนะคะ
ยังไม่หมดนะคะ
เดี๋ยวเราจะพบ
เรื่อย
กันในช่วงต่อไปนะคะ เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญพิธีกร
พิธีกรนะคะ
พี่โอมกับพี่เจนนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับขอบคุณพี่ปอยนะครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการแนะนำสาขากลุ่มที่3นะครับที่ยังเหลือนะครับ ต่อไปครับขอเชิญสาขาแรกนะครับก็คือสาขาวิชาเอกภาษาไทยครับขอเชิญบนเวทีได้เลยนะครับ สาขาวิชาเอกภาษาไทย
ขอเสียงปรบมือให้สาขาวิชาเอกภาษาไทยค่ะ นะคะ วันนี้ภาษาไทยนะคะจะมีอะไรมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันค่ะ
ประมาณ ผู้ปกครองแล้วก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะถามอาจารย์ลีลาดูว่าเพราะว่าปัญหานี้มีแค่
สวัสดีครับ เอกชั้นนำครุศาสตร์ปราชญ์ภาษา ไทยชั้นนำอักษราวรรณศิลป์ ครูอบรมศิษย์ทุกคนชมยิน ไทยทั่วถิ่นเชิดชูเรา ครูเอกไทย สาขาวิชาเอกภาษาไทยนะครับ มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตครูภาษาไทยให้มีคุณภาพ โดยสามารถจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทยในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสอนภาษาไทยในฐานะภาษาต่างประเทศได้นั่นเองครับ พร้อมทั้งสามารถผลิตสื่อและนวัตกรรมการเรียนการสอนให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ผลิตบัณฑิตสู่ครูภาษาไทยให้เป็นมืออาชีพอย่างมีจริยธรรม ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถนะครับ ทั้งหลักภาษาและวรรณกรรมได้ครับ
ความสำเร็จและความภาคภูมิใจของหลักสูตร ในปัจจุบันหลักสูตรผลิตบัณฑิตสาขาวิชาภาษาไทย เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว สามารถประกอบอาชีพในหลาย ๆ ภาคส่วนได้แก่ ครูอาจารย์และบุคลากรทางการศึก